ครับ สวัสดีครับ วันนี้ผมจะพามาดู งานฝีมือ <coughs> ของ กลุ่มแม่บ้าน บ้านโนนสะแบงนะครับ ที่ทำธุงอีสาน ได้สวยงามมาก เขาเรียกว่าธุงอีสานธุงใยแมงมุมสามมิติครับ เป็นธุงขนาดใหญ่ ทำ เพื่อ ประดับในวัดเพื่อ ใช้ในงานบุญในภาคอีสานนะครับเราลองมาดูว่า จะสวยแค่ไหนจะสวยขนาดไหนให้ผู้ชมได้ดูด้วยเหลืองครับสีแดง เราก็จะมีสีประจำวันด้วย มีครบเจ็ดสี สีตั้งแต่วันเสาร์จนถึงวันอาทิตย์นะครับ สีสวยงามสดใสโดดเด่นนะครับ ด้วยฝีมือชาวบ้านนะครับ ใช้ไม้ไผ่กับ ไหมพรมนะครับ เพื่อทำออกมารังสรรค์ผสมสี ให้ได้สวยงาม ที่ดูน่า ชื่นชม อันนี้คือความคิดและก็ฝีมือของคนอีสานนะครับ ของคนอีสานแท้ๆธุงอีสานนี่ หรือว่าธุงใยแมงมุม ประวัติความเป็นมาก็คือ จะทำบูชาจะทำแขวนในช่วงงาน บุญพระเวทหรือบุญมหาชาตินะครับ ทางอีสานจะเรียกว่า บุญพระเวท ทำเพื่อ แสดงถึง ความเป็นป่า ความเป็นใยแมงมุมพระเวสสันดรเดินดง เข้าป่าหรือว่า ในช่วงสุดท้ายของกันสุดท้ายก็คือกันนคร กันที่ ชาวเมืองแล้วก็ ชาวสีพี ไปอัญเชิญ พระเวสสันดรได้กลับเมือง ก็จะทำธุงอีสานนี้เพื่อประดับในขบวนแห่ ในขบวนแห่พระเวสสันดรกลับเมืองนะครับ อันนี้คือที่ไปที่มาก็เพื่อบูชาเพื่อ ประดับตกแต่งในงานบุญทางวัดภาคอีสาน จะอยู่ในภาคอีสานนะครับ ภาคอื่นไม่มีภาคอีสานเท่านั้น อันนี้ถือเป็นงานแฮนด์เมดนะครับ ของชาว ชาวบ้านโนนสะแบง แล้วก็ บ้านโนนสะแบงเราได้ทำเพื่อจำหน่ายด้วยนะครับเพื่อจำหน่าย จำหน่าย ให้ศรัทธาสาธุชนที่อยากจะบูชาไปถวายวัดบูชาไปทำบุญที่วัดบ้านตัวเองนะครับ เพื่อให้วัดบ้านตัวเองได้สวยงามสามารถสั่งจองได้ที่เพจ วัดสว่างมงคลบ้านโนนสะแบงนะครับ สามารถสั่งได้ทุกสีทุกไซส์นะครับ ทุกขนาด ทางแม่บ้านชาวบ้านโนนสะแบงสามารถที่จะรังสรรค์ออกมาให้ทุกท่านได้อย่างสวยงามนะครับ ก็ขอจบ คลิป ชมบ้านโนนสะแบง กลุ่มธุงอีสานไว้เพียงแค่นี้ครับ บ๊ายบาย